สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน เช้านี้ค่ะยายหน่อยสำราญย่านผัวค่ะขออนุญาตมาอัปเดตมาเม้าท์มอยนะคะบรรยากาศที่ทุ่งนาค่ะ ที่บ่อปลาค่ะเช้านี้ค่ะ ทีมงานของเราเนื่องจากว่ามันเย็นมันหนาวเนาะ เอ่อเพิ่งจะลงทำงานค่ะทุกคนค่ะเพิ่งจะลงบ่อนะคะทุกคนค่ะบ่อนี้เรามานอนเฝ้าตั้งแต่เมื่อคืนค่ะทุกคนค่ะเรามาค่ำๆนะ มาถึงบ่อค่ำๆค่ะ นี่แหละค่ะบ่อนี้ก็สี่ห้าปีที่แล้วเราเคยสูบค่ะบ่อนี้ หลังจากนั้นเจ้าของเขาก็ไม่ได้ขายให้เราเลยเพราะว่าเจ้าของให้พี่น้องกินเนาะ ก็มาปีนี้เจ้าของบอกบอกก็มาถามขายให้เราอ้าวก็ลองดูค่ะจะเป็นยังไง จะลุ้นขึ้นไม่ขึ้นไหมจะยังไง <laughs> แต่ละบ่อค่ะ แต่ละวันนี้ก็ลุ้นลุ้นกันตัวโก่งนะคะทุกคนค่ะ บางบ่อก็ลุ้นขึ้น บางบ่อก็ลุ้นไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่าปีนี้มันก็แล้งเนาะแถวโซนที่เรามาสูบปลาบ่อไหนบ่อไหนก็แล้งค่ะทุกคนค่ะ ข้าวละงามอยู่ค่ะ ข้าวงามนะ แต่ว่า น้ำไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ ปลาวางไข่ไม่ค่อยได้ มันก็เลยทำให้ปลาน้อยบางทีมีปลาในในนานะ มันมีช่วงหนึ่งที่ที่แล้งอ่ะ แล้วปลาเล็กปลาน้อยไปลงบ่อไม่ได้แล้วก็ ตายในในนานะเนาะเห็นเขาว่าเล่าให้ฟังนะ ก็เลยปลาไม่ค่อยมีน้ำก็มาไม่บ่อยอ่ะ ข้าวข้าวน่ะงาม แต่ว่าปลา ข้าวมีแต่เจ้างามๆนะเขาได้ข้าวเยอะกัน แต่ว่าปลาไม่โอเคค่ะปีนี้ เราทำงานแต่ละบ่อเราก็ลุ้นกันตัวโก่งค่ะทุกคนค่ะ ลุ้นกันว่าจะยังไงเนาะ ของเราซื้อของที่อยู่ในน้ำมองไม่เห็นตัวเนาะ <laughs> ก็ลุ้นค่ะทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้ ตัวเองด้วยให้ทีมงานด้วย <laughs> ลุ้นกันค่ะ งานอยู่ในน้ำเนาะของอยู่ในน้ำ เราซื้อของก็ ยังกับซื้อหวยนะ <laughs> บางทีก็โดนบางทีก็ไม่โดนนะ <laughs> ถ้าโดนก็ดีไปนะ ถ้าไม่โดนก็ยิ่งเหนื่อยเป็นทวีคูณค่ะ อ้าว นี่แหละค่ะคืองานของพวกเรา ทำไปค่ะเพื่อนๆค่ะอาชีพของเราเนาะไม่ทำก็ไม่ได้กินทำก็ได้กิน เพื่อนๆบางคนที่ยังไม่รู้ว่าเราทำหน้าที่ทำอาชีพอะไรก็เล่าให้ฟังนี่แหละค่ะด้วยภาพเนี่ยอาชีพของเราก็คือ เป็นคนเหมาบ่อปลานี่แหละค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เหมาบ่อปลาปลาไปส่งพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนะคะ นี่แหละคืองานของเราอาชีพของเราค่ะ เพื่อนๆค่ะเช้านี้ก็รายงาน บรรยากาศที่บ่อปลาประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะหน่อยไป ทำกับข้าวก่อน <laughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะเช้าๆเอาบรรยากาศเย็นๆที่ทุ่งนามาฝากค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันนะคะทุกคน